สวัสดีครับเจนเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจนจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องความขี้เกียจที่มีในตัวเจนนะฮะ <sighs> ซึ่งมีมหาศาลมากเลยเนาะคือทุกคนก็มีความขี้เกียจอยู่แล้วถูกป่ะ แต่ว่า มันอยู่ที่ว่าเราจะ manage กับความขี้เกียจนี้ยังไง ก็ ฟังดีกว่าว่าเจนมีวิธีจัดการยังไง เจนจะบอกว่า ความขี้เกียจอะมันมีอยู่แล้วใช่ป่ะ เรานั่งนิ่งๆอยู่ดีเราแบบอยากมาทำงานอยากลุกมาทำงานมันไม่มีทางยกเว้นเราจะมีแบบ passion ในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเราเนี่ย เข้าใจนะว่า คนเราอ่ะมันขี้เกียจได้ตลอดเวลาเว้ยแต่ว่า เรามีวิธีอย่างหนึ่งก็คือ แค่ทำสิ่งนั้นให้มันสม่ำเสมอก็พออย่างเช่นตัวเจนอ่ะเจนไม่เคยอ่านแบบหนังสือมาก่อนเลยตั้งแต่แบบตอนประมาณม.4 ม.5 เจนไม่ได้อ่านหนังสือไม่จับหนังสือเลย เพราะว่ามันขี้เกียจแล้วเจนก็ตอนนั้นเจนยังไม่ได้ใฝ่เรียนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมาม.6 เนี่ยเราก็ต้องอ่านหนังสือถูกป่ะเตรียมตัวเข้าห้องสอบเตรียมตัวสอบเตรียมตัว เก็บคะแนนต่างๆ แปลว่าเราต้องอ่านหนังสือถูกป่ะแต่ว่าทุกครั้งที่เราอ่านหนังสือเนี่ยมันจะมีความขี้เกียจเข้ามาครอบงำเราเสมอเช่นแบบ โหวันนี้แบบต้องอ่านหนังสือหน่อยแล้วแหละแล้วลุกขึ้นมาจากเตียงแบบจะอ่านหนังสือแล้วพอเปิดโทรศัพท์เจอ IG เด้งขึ้นมาคุยกับเพื่อนยาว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 ยันเย็นเสร็จปุ๊บก็บอกกับตัวเองว่า พรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยอ่านเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ประจำเลย ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาสำหรับเจิ้นเจิ้นคิดว่าเราก็ควรจะทำให้มันเป็นประจำมากกว่า ทำสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยากที่จะทำให้เป็นประจำเช่นการอ่านหนังสือเนี่ยเจิ้นก็จะเอาหนังสือมาวางปึ้งบนโต๊ะเขียนแล้วว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ทำให้มันเสร็จตามที่เรา เตรียมไว้ปุ๊บทำปุ๊บ ซึ่งเจิ้นว่าทำให้มันสม่ำเสมอดีกว่าทำสิ่งที่เราแบบรู้สึกว่าแบบมันยากที่แบบขี้เกียจทำอย่างเงี้ยทำอย่างนั้นอย่างวันละนิดๆให้มันสม่ำเสมอก็พอ เชื่อว่าแค่นั้นมันก็โอเคแล้วนะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ วันหนึ่งอะที่เราทำสม่ำเสมอจนแบบเคยชินแล้วอะแล้วเราไม่ได้ทำอันนั้นอะในวันนั้นเราจะรู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่างไปเมื่อกี้พี่เรียก <laughs> นั่นแหละก็ เจะรู้สึกว่าแค่เราทำให้มันเป็นประจำก็พอเรา ก็ จะทำสิ่งนั้นได้ดีสม่ำเสมอ แล้วก็เต็มที่ด้วยแค่นั้นเองใช่ ซึ่งความขี้เกียจมันก็จะหายลงไปเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออวยพรทุกคนนะครับว่าเอ้ยอวยพรไม่อวยพรดีกว่า เชียร์ดีกว่าบอกให้ทุกคนสู้ๆนะครับก็มันเป็นปีสุดท้ายแล้วปีม.6 ปีสุดท้ายตรงไหนมันคือเพิ่งเริ่มจะเข้าปีหนึ่งพูดอะไร นั่นแหละมันเป็นปีแบบเปลี่ยนผันชีวิตเลย ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตลอดเลยนะฮะก็เข้ามหาลัยไหนอยากเข้ามหาลัยไหนอยากเข้าคณะไหนขอให้เข้าได้นะครับผมก็ถ้าสมมุติมีวัดไหนแนะนำเจิ้นมาก็แนะนำมาได้ทาง IG นะครับผมแนะนำมาได้นี่จะไปไหว้พระด้วย แต่ก็ห้ามลืมอ่านหนังสือนะครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ